สรุปให้ฟัง
อืม จะอย่างอย่างที่คุณสาธรกล่าวมาก็พอที่จะสรุปได้ว่าการบริหาร และการบริหารจัดการเนี่ย ก็คือสมัยก่อนนี่เขาก็เรียกว่าพวก หัวหน้าเผ่าที่จะ เอ่อเป็นผู้นำเผ่าที่จะทำยังไงให้ ให้เผ่าของตนนี้อยู่ได้ นี่ในสมัยอดีตนะคะ ทีนี้ก็ มีแนวคือการบริหารและ และการบริหารจัดการเนี่ยมีแนวคิดมาจากธรรมชาติของมนุษย์ก็คือ คือมนุษย์เป็นสังคมซึ่งต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ ทีนี้โดยต้องต้องมีผู้นำกลุ่มมีมีแนวทางหรือมีวิธีการควบคุมที่จะให้คนในกลุ่มเนี่ยอยู่อย่างสงบ และก็เอ่ออยู่อย่าง ปลอดภัย อยู่อย่างสันติ ก็ ก็เรียกว่าผู้บริหารและการบริหารนั่นเอง ดังนั้นที่ใดมีกลุ่มที่นั่นย่อมมีการบริหาร คำว่าการบริหารและการบริหารจัดการเนี่ยรวมทั้งคำอื่นๆอีก เป็นต้นว่าการปกครอง การบริหารและการพัฒนา การจัดการ การบริหารและการบริการ การบริหารจิตสำนึก หรือการบริหารความรู้ผิดรู้ชอบ การบริหารคุณธรรม พวกนี้ก็ถืออยู่ในกลุ่มของการบริหารและการบริหารจัดการค่ะ ทีนี้ ก็เข้ามาวกถึงว่าการบริหารและการจัดการเนี่ยค่ะ เอ่อใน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 การใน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 ยุคของสังคมของของ ของของของคนเราเนี่ยเอ่อเขาก็จะเอ่อเข้ามาเรียกว่าเอ่อการบริหารและการ จัดการรวมทั้งคำอื่นๆอีก เป็นเรียกว่าการปกครอง การปกครองเนี่ยเราก็จะมีว่าการปกครองมีหนึ่งการดำเนินงานและ การปฏิบัติงาน แนวทางหรือเรียกว่า guideline guideline นี่ก็คือว่า เอ่อประกอบด้วย method หรือ mean mean ก็คือแปลว่าความหมายนั่นเอง ทีนี้อันดับที่สองก็คือหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ อันดับที่สามก็คือตามวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไว้ว่าเราจะมี วัตถุประสงค์ในการบริหารและการจัดการอย่างไร อันดับที่สี่ก็คือจุดหมายปลายทางก็คือ the end นั่นเองค่ะ ทีนี้เอออย่างเท่าที่บอกว่าเมื่อเช้าอาจารย์ก็ให้ ทรัพยากรในการจัดการหรือว่า management of result เนี่ย เจ็ด เอ็ม นั่นเองค่ะ คำว่า เจ็ด เอ็ม นั้นก็มี หนึ่ง man man ก็คือคน ก็คือพวกเราทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ อันดับที่สองก็คือ machine machine ก็คือเครื่องจักรนั่นเอง อันดับที่สามก็คือ money ค่ะ อันดับที่สี่ก็คือ material อันดับที่ห้าก็คือ method อันดับที่หกก็คือ market อันดับที่เจ็ดก็คือ moral moral ที่แปลว่าฝัน หมายถึงความรู้สึกที่ดีและกำลังใจ ขวัญกำลังใจนั่นเองค่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณสาธรก็จะให้
ครับเมื่อกี้ที่พี่เจียมพูดไปถึงก็คือเรื่องของ เจ็ด เอ็ม ไอ้คำว่า M เนี่ยเกี่ยวเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยเขาเริ่มต้นใช้กันมาตั้งแต่ สาม เอ็ม นะครับผมจะพูดถึงเดี๋ยวจะสรุปนิดนึงตอนนี้คือเราได้โจทย์คำว่า เจ็ด เอ็ม แต่คำว่าไอ้ เจ็ด เอ็ม เนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่ สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด เอ็ม แปด เอ็ม ปัจจุบันเนี้ย เก้า เอ็ม อ่ะ เก้า เอ็ม ทั้งหมดนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง คือ สาม เอ็ม แรกเนี่ยจากเมื่อก่อนคือการบริหารจัดการหรือว่าการจัดการทั่วๆไปเนี่ยเขาใช้กันแค่ สาม เอ็ม ก็คือ Man Money Management สามอย่างนี้ก็คือเรียกว่าการบริหารจัดการแล้วนะมีคนมีเงินมีการจัดการนะก็ถือว่าการบริหารจัดการแล้ว ตอนหลังพอเพิ่ม สี่ เอ็ม เนี่ยมันจะเพิ่มเพิ่มคำว่า สี่ เอ็ม เนี่ยมันจะเพิ่มคำว่า material เข้ามานะครับหรือบางตัวเขาก็จะเพิ่มคำว่า mission นะครับส่วนอีกตัวนึงถ้าเกิดเพิ่มครับเป็น ห้า เอ็ม เนี่ย ห้า เอ็ม บางตัวก็จะเพิ่มคำว่าอ่า อ่า morality morality นี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของบุคคลบุคลากรในที่ทำงานของเราเนี่ยนะบางองค์กรก็เพิ่มไอ้เรื่องคุณธรรมนี้เข้ามานะอ่า หก เอ็ม ถ้าเพิ่มเป็น หก เอ็ม นี่ก็คือจะเพิ่มเกี่ยวเรื่องของ market เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดตลาดของผู้รับบริรับการบริการหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการตลาด เจ็ด เอ็ม เจ็ด เอ็ม นี่จะเพิ่มคำ message เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับเพราะบางตัวการบริหารจัดการนี่คือข้อมูลข่าวสารนี่เป็นสิ่งจำเป็นนะครับถ้า แปด เอ็ม นี่เขาจะเพิ่มคำว่า minutes เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของเวลาหรือกรอบเวลาที่ใช้ในการปฏิบัติงานนะครับเพิ่มคำว่า minutes เข้ามาส่วนไอตัว เก้า เอ็ม ที่เพิ่มเข้ามาตัวนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของตัว measurement measurement ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการวัดผลหรือการประเมินผลในการปฏิบัติงานนะครับปัจจุบันองค์กรไหนก็แล้วแต่เขาสามารถเอา M พวกนี้มาใช้ได้หมดแล้วแต่ว่าองค์กรของแต่ละองค์กรเนี่ยเขาต้องการที่จะเอา M ตัวไหนหยิบ M ตัวไหนมาใช้บ้างนะครับมีทั้งตอนนี้คือที่สรุปได้ตอนนี้คือประมาณ เก้า เอ็ม นะครับครับกลุ่ม Succeed ก็จบแค่นี้ครับ มีอะไรถามไหมครับ
มีใครจะถามไหมฮะ หรือคิดไม่ออก
<laughs> ไปหาแถวของพนมก็
เอ็ม สิบหก ตอนนี้หาได้ง่ายแถวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อย่าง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 การบริหารครับที่บอกคือก็คือต้องทำเป็นกลุ่มถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับผม
แต่ยังยังทำอย่างเช่นว่าบริหารเวลาบริหารตัวเองบริหารอย่างแบบเนี้ยมันจะเป็นแยกออกมาแยกออกมาต่างหากไหมครับหรือยังไง
คือถ้า การบริหารเวลา การบริหารเวลาเนี่ยคือเราต้องดูว่ามันจะบริหารเวลาของใคร ถ้าบริหารเวลาของตัวเอง ของตัวเองก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการของตัวของเราเองนะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการของกลุ่มหรือของหน่วยงาน แต่ถ้าเกิดเราจะย้อนไปถึงว่าการบริหารจัดการเวลาของไอ้บริษัทนั้นบริษัทนี้ มันก็เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการ นะครับ เพราะส่วนนี้คือการบริหารจัดการเรื่องไอ้เรื่องของเวลาเนี่ยที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็ต้องบริหารเรื่องเวลา ตั้งแต่เรื่องของการทำงานของพนักงานใช่ไหมการเข้าทำงานเข้ากะต่างๆ ไม่งั้นพนักงานก็ไม่ต้องเข้าแปดโมงเช้าห้าโมงเย็น ใช่ไหมครับหรือ อ่า งานไม่เสร็จในเวลาที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ยอาจจะมี overtime มีอะไรต่างๆเนี่ยก็คือพวกนี้คือเกี่ยวเรื่องการบริหารจัดการเวลาไอ้ตัวนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวเรื่องของการบริหารจัดการ นะครับ ครับ
มีใครถามอะไรไหมครับ เริ่มมีใครมีคำถามนิดนึงครับ
ครับ
คนมีปัญหา คำว่า machine กับ กับ material ลองอธิบายแยกให้ชัดเจน เพราะ ที เอ็ม ใช่ไหมครับ ถ้า ที เอ็ม มันจะมี
ครับ คือไอ้คำว่า machine ตัวนี้หมายถึงว่าเครื่องจักรนะครับ machine คือเครื่องจักรหมายถึงเครื่องจักรกลที่ใช้ในการผลิตสินค้าหรือบริการนั้นๆ ก็คือเครื่องจักรก็คือตัวนี้ก็คือเป็น ใช้ตามโรงงานต่างๆพวกนี้นะครับ ส่วนไอ้ตัว material เนี่ย material ก็คือ ถ้าแปลตามตัวก็คือเกี่ยวเรื่องของวัสดุอุปกรณ์